หน้าหนาวนี้มาเธอจะหันไปก่อนใครมันคงไม่มีคนที่คิดไว้ในใจว่าหนาวนี้มันคงจะผ่านไปไวแต่จะผ่านไปแต่ละที่มันทรมานเธอรู้ไหมมันก็ใกล้จะสิ้นปี ยังไม่มีใครให้กอดสักทีแต่ถ้าเธอให้กอดก็คงจะดีมันคงไม่มากเกินไปใช่ไหมที่จะขอกอดเธอสักที
อ้อ หนาว มันหนาวจนเกินจับใจ หนาวแบบนี้ไม่รู้จะหันไปกอดใคร อ้อถ้าเธอให้กอดมันก็จะคงดี ถ้ากอดเธอแค่นิดเดียวก็คงจะอุ่นไปทั้งปี ตอนนี้มันก็เป็นหน้าฝน แต่ที่หนาวอยู่คนเดียวไม่ใช่คนอื่น แต่ว่าทุกอย่างมันคือผมอ้อเวลาตอนนี้มันก็ยังเหลือถ้าเธอได้อยู่ข้างๆผมก็ไม่กลัวไม่ว่าจะขั้วโลกเหนือ
หน้าหนาวนี้มาเธอจะหันไปก่อนใครมันคงไม่มีคนที่คิดไว้ในใจว่าหนาวนี้มันคงจะผ่านไปไวแต่จะผ่านไปแต่ละที่มันทรมานเธอรู้ไหมมันก็ใกล้จะสิ้นปี ยังไม่มีใครให้กอดสักทีแต่ถ้าเธอให้กอดก็คงจะดี มันคงไม่มากเกินไปใช่ไหมที่จะขอกอดเธอสักที
เธอ ขอแค่เธอได้เปิดใจ ไม่ว่าจะกี่ฤดูถ้าอยู่กับผมแล้วคุณจะปลอดภัย อยู่ด้วยกันมันก็คงจะดีจะเชื่อทุกอย่างมันรีโมทที่สั่งงานทีวี ขอแค่มีวันที่เราได้อยู่ด้วยกันไอ้อามันบอกว่าเจ้าชู้จริงๆมันแค่อำกันอ้ออย่าไปสนและใส่ใจมาให้ผมกอดสักทีสัญญาว่าผมจะไม่ไปมีสุดท้ายนี้จะบอกให้เธอได้ฟังว่าที่ผ่านมานั้นกับความรักที่เคยพังไม่ว่าเจออะไรผมจะเป็นที่กำบังชอบไหมและคำว่ารักเดี๋ยวผมจะบอกเธอทุกวันและหนาวปีนี้มันกำลังจะมารีบมากอดกันสักทีเดี๋ยวมันจะเสียเวลาถ้าเปรียบกับความเหงามันคงจะชินและชาแต่ความรักมันเป็นถนนของผมมันคงจะยาวไปลา
หน้าหนาวนี้มาเธอจะหันไปก่อนใครมันคงไม่มีคนที่คิดไว้ในใจว่าหนาวนี้มันคงจะผ่านไปไวแต่จะผ่านไปแต่ละที่มันทรมานเธอรู้ไหมมันก็ใกล้จะสิ้นปี
ว่า
ยังไม่มีใครให้กอดสักทีแต่ถ้าเธอให้กอดก็คงจะดี มันคงไม่มากเกินไปใช่ไหมที่จะขอกอดเธอสักทีหน้าหนาวนี้มาเธอจะหันไปก่อนใครมันคงไม่มีคนที่คิดไว้ในใจว่าหนาวนี้มันคงจะผ่านไปไวแต่จะผ่านไปแต่ละที่มันทรมานเธอรู้ไหมมันก็ใกล้จะสิ้นปี ยังไม่มีใครให้กอดสักทีแต่ถ้าเธอให้กอดก็คงจะดีมันคงไม่มากเกินไปใช่ไหมที่จะขอกอดเธอสักที